ลองยิ้มสิ
แม่
มึงยิ้ม
ไอ้นี่มันบ้าจริงนะ แย่งเมียผมไปไม่ว่ามันยังมาบังคับไม่ยิ้มอีก ยิ้มก็ยิ้มนะแม่เนอะ
หายปากยิ้มแต่ตามันคนเป็นหนี้เป็นสิน
ยิ้มแล้วพระองค์ท่าน
ยิ้มไหมเหรอ
ยิ้มแล้ว
ผัวน้อยบังคับผัวหลวง
เต็มใจแน่นอน
เต็มใจพระเจ้าค่ะ
ไปนั่งเนาะ นี่ก็ยังพอยิ้มอยู่บ้างถึงจะไม่เต็มใจเดี๋ยวก็ยังมี มุมปากที่มันฉีกรอยยิ้ม โดนน่นนั่งข้างบนน่นเป็นกุมารนั่งหน้าคว่ำไปกระมังเลย
อืม
อะไร
เนี่ย
อะไรนะ
อืม
ปากกระแบะพอแล้วไม่ต้องสะบัด
เขาเรียกว่าแบะซับแบะรับซับ
รู้แล้วไม่ต้องย้ำ
เออ เทียนะเนี่ย
เรียกทำไม
ตัวเอง
ตัวเอง
ตัวเองอะไร
ไม่คุยกับตัวเอง ยุ่งอะไรด้วยที่คุยกับตัวเอง
พี่เบ้า ผมเจอทศกัณฐ์แล้ว
ตัวปก เพราะฉะนั้นแล้วก็ตัวเอง ในวันพรุ่งนี้ เขา จะ
อุ้ย
เขาเนี่ย
เขาด้วยโอ้ย
เขา
เขาจะแต่งงานกับ เขาแต่
เดี๋ยว
ชิบหายหัวหน้าเป็นอย่างนี้กูจะไปกันรอดไหมเนี่ย
อยากจะเขาอยู่
เขาจะแต่งงานกับตัวเองแล้วอะ ตัวเองอะ เต็มใจไหม
เต็มใจ เต็มใจมาก
หน้าตาจริงจังมาก
เต็มใจมาก ถ้าเต็มใจแล้วตัวเองก็ เข้าพักได้นะเขาก็ไม่รบกวนตัวเองหรอก
เทศบาลไง
เข้าพักเข้าพัก
ลิเกคณะแรกเล่นสกปรก
เข้าพักเลย
ขอบใจ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ตัวเอง
อะไร
ถ้า เขาจะแต่งงานกับตัวเองตัวเองบอกว่าตัวเองเต็มใจแล้ว
ทำไม
ก่อนไป ยิ้มให้เขาดูหน่อยได้ไหม ยิ้มให้เขาดูว่าตัวเองเต็มใจได้ไหมอ่ะ
ฉันราตรีนะเต็มใจอยู่แล้ว
ก็ต้องยิ้มสิ เอาไม้เอาไม้ออกด้วย
คนบ้าอะไร แย่งเมียเขาแท้ๆไอ้ผัวน้อยอย่ามาให้ยิ้ม
อ่านตั้งให้เองเลย
อ่ะ
ฮะ
ยิ้มหน่อยสิยิ้มให้แม่แม่พี่พี่เขาดูเนี่ย
ยิ้มเหรอ
ยิ้มแล้ว เอาไม้เอาไม้มันบังเอาไม้ยิ้มบ้างยิ้ม เนี่ยอย่างนี้
ยิ้มแบบไหนนะ
ยิ้มดิยิ้ม
แถวบ้านนะเรียกว่าแย่เขี้ยว
ยิ้มดิยิ้มยิ้มหน่อย ยิ้มนะ ไม่ได้ ยิ้มอย่างเงี้ยเนี่ย ยิ้มให้กูยิ้มซ้ายยิ้มขวายิ้มยิ้มดูดิดู
ดูเขาโน่นดูเขา
อ่ะยิ้ม
ดูเขาโน่น
เออ
ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายแถวหยุด เนี่ยเล่นดีอย่างเงี้ยเดือนหน้าสิบแปดคืนแล้วนะ
มีงานน่ะเหรอ
สิบแปดคืนแล้วเหรอ
ป่าวันที่สิบแปดเดือนหน้าเขาคืนงานเราแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมสนุกพอหรือยังถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วฉันจะเข้าพัก
จ้ะ นาที นาทีนาที
อะไร
แม้เป็นกูน่ะไม่จะเตะให้ลงคลองเชีย นี่ ไอ้ห่าตั้งแต่ทำเวทีใหม่นี่บ้าไปแล้วหัวหน้ากูเนี่ย เปลี่ยนจังเลยมุมกูออกไม่ถูกแล้วจะออกรูไหนเนี่ย เอาไอ้นั่นก็ยืนปลื้มใจตัวเองได้ออกทีวี
จะเปลี่ยนช่องไหนอ่ะ
มานี่ดิ ตัวเท่ากูรู้เท่ากัน
หมายความว่ายังไงพระองค์ท่าน
ความจริงแล้วมึงสองคนไม่ใช่พี่น้องกันแต่มึงสองคนเป็นผัวเมียกัน
องค์แก้วฟ้า
โทษของมึงอุกฤษโทษนะ
พระองค์รู้
มึงถึงกับความตายต้องโดนประหารชีวิตพร้อมกับเมียของมึง
ขอเดชะทรงได้โปรด โทษทั้งหมดลงที่เก้าของฉันคนเดียวได้ไหมลาตรีไม่เกี่ยว
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ โทษกูจะยกเว้นให้มึงมีหนทางเดียว คือว่า
อีกแล้ว
มึงหาใครก็ได้ แถวเนี้ยที่นั่งข้างหน้าข้างหลังบริเวณแถวนี้ทั้งหมด มาเป็นราตรีเมียของมึงให้กับกู ถ้ามึงหาแทนเมียมึง ให้กูไม่ได้แล้วก็ มึงกับเมียของมึงตาย
พระองค์ท่าน
กูให้เวลามึงสาม
สามเดือน
สามนาที
โอ้ องค์แก้วฟ้า
โอ้
ตาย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 ดูสิ
เวลา
สามนาทีใครจะไปหาลาตรีมาทัน
มันยังหาตายไม่ได้ดอก
ตายได้สิ
กูจะช่วยเหลือมึงเองเพื่อน
มึงดูที่หน้าเวทีเนี่ยมีใครเหมือนลาตรีบ้างไหม
มีคนเดียวแหละที่พับเสื่อลุกไปเมื่อกี้เนี่ย กูดึงไม่ทัน
อันนั้นลาตรีเหรอ
ลาตา จะพาไปเดี๋ยวเขาด่าเอา
มึงนี่ทะลึ่ง
เอาอย่างนี้ กูเป็นเพื่อนมึงถือว่ากูไถ่โทษแล้วกันที่พวกกูเมื่อกี้เมาแล้วก็พูดเอะหลุดปากไปให้มึงกับลาตรีต้องเกิดเรื่องอย่างนี้
อ่ะ มึงทำยังไง
เดี๋ยวกูให้อาจารย์เฉลิมชัยที่อยู่เชียงรายที่เขาปั้นโบสถ์ว่าภาพเก่งๆเนี่ย
โหจริงเหรอ
แป๊บเดียวอะ
จะจะปั้นเป็นลาตรีเลยเหรอ
กูโทรกิ้งเดียวแหละเสร็จเลย
จริงเหรอ
เครื่องลงมาส่งตรงนี้เลย
ไม่เกินสามนาทีใช่ไหม
เดี๋ยวกูออกมาฮะ
จัดไปไข่
เจ็ดยังวะ
ยังรอดชีวิตหน่อยแม่
แป๊บนึง
ให้ไข่เนี่ยไปปั้นหุ่นให้เหมือนกับราตรีขึ้นมา เพื่อทดแทนให้พระองค์ท่านเนี่ย ไว้ชีวิตราตรีพร้อมไปด้วยชั้นสนธยา ต้องไปหาหุ่นให้เหมือนกับรา
เฮีย
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ สภาพหน้าลาตายนะมึงเนี่ย
นี่ใครเนี่ย
นี่ไงหุ่นลาตี
เฮ้ย
เมียพวกกูไงมึงจะถามหน่อยเดี๋ยวเจ้าให้เวลาสามนาทีจะเอาเวลาที่ไหนไปปั้นได้วะ ก็ต้องเอาหลอกอีนี่มาแหละ
เขาให้
นี่มึงเอากูมาทำอะไรเนี่ยกูไม่เข้าใจเนี่ย
นี่นี่มานี่เดี๋ยวจะสอน
นี่ สบายแล้วต่อไปเนี่ยมึงไม่ต้องไปขับสิบล้อหาเลี้ยงกูแล้ว
ทำไม
เขาจ้างแสนหนึ่งให้เป็นหุ่นลาตีหน่อย
กูสวยว่าอีลาตีมันจะเหมือนได้ยังไง
ไอ้เหี้ยนี่มองในอ่างล้างตีนแน่ๆเลย มานี่มานี่มาตรงนี้
เขา พระองค์ท่านนี่ให้ปั้นลาตีตอนเป็นๆมึงไปปั้นตอนตายขึ้นอืดมาทำไมเนี่ยฮะ
ดูถูกเขาแล้ว ว่าพ่อว่าแม่ยังพอคบว่าเมียที่เคารพคบไม่ได้นะมึงเนี่ย
อ่ะไหนๆมาก็มาแล้ว
นี่ต้องรีบรีบเล่นรีบเลิกนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็ต้องไปเข็นผักที่ตลาดสามกออีกเนี่ย
ไม่ใช่ รองเท้า
รองเท้าแฟชั่นกู
ไม่ใช่เหรอเอางี้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
จ้างจ้าง
เจ็บยังวะ
ไม่ใครเอาน้ำร้อนให้กินเนื้อเสลดเยอะเหลือเกินอ่ะ
อ้าวอธิบาย
หนึ่งแสนบาท
อ้าว
มึงเป็นหุ่นลาตีให้ทีเดี๋ยวเจ้าเขาเมาก็โลบไรโน่นนี่เดี๋ยวเขาก็ฟันหัวหุ่นจบ
เออ ใช่ เออรับเงิน
มึงจะดีเหรอ
เออหน้า
กูไม่เคยทำอารมณ์เซ็ก
โอ้โหสภาพมึงเซ็กเสื่อมแล้วไอ้ไฟ ไปขึ้นไปไปยืนเด่นเป็นสง่ามันหมาอิ่มขี้ข้างบนโน่น
ใช่
ไปไปไปยืนเด่นไป ไปยืนยืน โอ้โหเดี๋ยวแล้วนะ ไอ้ห่าโพสท่านี้ท่าเดียวกับในจอข้างหลังเลยอ่ะ
ข้างหลังมันตัวอะไรวะน่ะ
เฮ้ยมึงเหมือนจอข้างหลังเลยมึงดูดิ ยืนผงาดเหมือนกันเลย
ตัวอะไรอ่ะ
เอายืนนิ่งเดี๋ยวพระองค์ท่านแก้วฟ้ามาแล้ว
ยืนนี่ดิ เรียบร้อยไหมครับฝ่าบาท
เสด็จพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จได้เลยพระองค์ท่าน
ถึง แม้พี่จะขี้เมา
แต่แต่แต่
เพื่อเจ้าพี่ก็ยอมหยุดพัก
แต่แต่แต่
เดี๋ยวนี้พี่เลิกเมาสุรา
แต่แต่แต่
พี่หันกลับมา
แต่แต่
มาเมาความรัก
แต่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 
ชมเอ๋ยชมเฉลา
แต่แต่
พี่รักเจ้าปานจะกืนกิน
แต่
น้องอย่าดีดดิน อย่ายาม ว่าพี่ขี้เมา
แต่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 
แต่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 
พระองค์แตดหม่อมฉัน หม่อมฉันเป่าคนเดียวพอตะแล่มเป็ดตัวเองร้องไม่ต้องมาเป่ากับฉัน
แย่งกันเป่าซะละ
ไม่ต้องหายแตดเต็มเวทีไปหมดแล้วเนี่ย เมาเนี่ย
ใคร
เมาเหมือนขวดเมื่อกี้เลยเนี่ย ไม่ไม่ลงทุนเลย
คนเรา
ใช่
ผู้หญิงเชื่อไม่ได้
ได้
หลอกลวงทุกคน
ถูกต้อง
มีรักทั้งใดอกหักตลอด
ใช่
มึงรู้ไหม กูเนี่ยนะ รักราตรีเมียไอ้สนธยามันแต่มันกลับหักอกกู
อะไรไอ้
กูก็จะต้องแค้นมัน
เป็นใครไม่แค้น
จะจะฆ่ามัน
ว่าถูกต้องเป็นใครไม่แค้นมึงแล้ว
มึงกินกับเขาด้วยเหรอ
กูเมาเป็นเพื่อนเจ้า
อ๋อ
ตอนเนี้ย
ว่าเจ้าเหงา
ไอ้สนธยามันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างใน
ไหน
ปั้นเรียบร้อยแล้วด้วย
มึงไปเรียกมันมาหากู
ไอ้สนธยามานี่เจ้าเรียก
อืมกูอยากเจอมัน
เจ้ายุ่ง
ถวายบังคมพระเจ้าไอ้ใคร
นะ
ไอ้สัญญา
มึงให้กูออกมาหาใครเนี่ย
เจ้าเขาเรียกมึงเนี่ย
ไหนล่ะเจ้าองค์แก้วฟ้าอยู่ไหน
มึงอยู่ไหนวะ
ได้ยินเสียงอยู่ข้างในอะไปรู้
มึงนี่มันบ้าจริงนะถ้ากูเดินเข้าเดินออกข้างในใช่ไหม
เออเสียงอยู่ข้างในอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนกูนี่นะ
ถวายบังคมพระเจ้า
ถ้าเจอมันเนี่ยกูจะถามหน่อย
เอ้า
ว่ามันทำด้วยอะไรใจของมันหลอกกูได้
เจอยังอะ
ทำไมไม่มาสักทีหรือมันจะกล้า คิดแข็งข้อละกูกษัตริย์แก้วฟ้า
ไอ้สนธยามึงเจอไหมเนี่ย
พระองค์ท่าน องค์แก้วฟ้า
เขารออยู่ข้างนอก
พระองค์ท่าน
ไหนวะ
เฮ้ยเจ้าไม่ใช่หนูนาพาโชค
ไอ้ที่ไปหาอยู่ได้
เจ้าเขารอข้างนอก
ฮะ
เธอต้องคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านให้เวลากล้ามชั้นสามนาทีให้ปั้นหุ่นให้กับเหมือนราตรี
เออ
ตอนนี้เหมือนแล้วพระเจ้าค่ะ
หาได้แล้วเหรอ
พูดง่ายๆว่าเหมือนมากเลยพระองค์ท่าน
สวยไหม
กล้ามฉันเนี่ย
ราตรีเป็นคนที่ขาวมาก
อ้าว
หุ่นนี่ดีมาก
กล้ามฉันเห็นทุกซอกทุกมุมก็ฉันเป็นผัวมาก่อนพระองค์ท่านนะ
โอ้ เพราะฉะนั้นแล้วก็มึงก็จะต้องทำได้เหมือนเลย
พูดง่ายๆเหมือนทุกจุดเลยพระองค์ท่าน
ขอดูหน่อย
อยู่ทางด้านใน
อยู่ด้านไหน
เชิญทอดพระเนตรดูเถิด
ส่งพอไหวไหมเนี่ย
เออพระองค์ท่านระวังพระเจ้าค่ะ
พระบ้า
ไม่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 
เออ
ไม่ต้องมาจิ้มถอ
เมาแล้วเก่งด้วยนะ
ต้องมายุ่ง
พระองค์ท่านมันบันไดมันหลายขั้นระวังลื่นนะพระองค์ท่าน
เออระวังระวังระวัง
ใครทำเยอะหลายขั้นหรือจังวะเนี่ย
เออแล้วก็ขยันทำจัง
ขึ้นจากเย็น
หายแล้วขยันทำขยันเพิ่มไม่ได้ดูเลยลูกน้องเหลือกี่คน ไหว้ครูเสร็จกูนั่งมานั่งตอกผ้าม่านเนี่ย
ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนนะพะยะค่ะ
ข้างบนพระองค์ท่าน
แหงนมองดู
ขอดูหน่อย ราตรีผู้รือชม หมูแฮมจ๋า นี่มึงหมูหันแล้ว เฮ้ย นี่ใคร
ใคร
ลาตีพะยะ
นี่แล้วราตรี
ใช่พระองค์ท่าน
จริงๆแล้วเป็นอย่างนี้เหรอ
นี่คือตัวจริงตอนหน้าสดพระเจ้าค่ะ
ส่งพิสูจน์ดูได้
ขี้ผึ้งมันพอง
ฝากด้วยนะ
เออไป เอ็มรีบไปไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาอาบน้ำก่อน
เออ
ลาตรี พี่รักลาตรีพี่ชอบ
โอ้ย
ลาตรีที่สุด
โอ้ยโอ้ยแฮ่แฮ่ไข่สะเทือน
นี่ลาตีไม่มีไข่
มันแล้วก็ ข้าง หลงรักราตรีนี่มันทำด้วยอะไรวะเนี่ย
หุ่นขี้ผึ้งไหมอะ
หุ่นขี้ผึ้งเป็นหุ่นขี้ผึ้งที่ของดี
โดนความร้อนไม่ละลาย
เป็นความจริง
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้างั้นแล้วก็กูขอพิสูจน์หน่อย
ได้ไปยังค่ะ
มีเครื่องพิสูจน์ไหม
ขอพิสูจน์หน่อย
เมเม
เป็นไงผิวพรรณเป็นไงฝ่าบาทผิวพรรณผิวพรรณเป็นไง
สุดยอด เยี่ยมมาก สวยคมสัน น่ารัก สวย
งานฟรีเล่นซะแรงเลย
อืม
พระองค์ไม่เชื่อ เรา
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
มีเครื่องพิสูจน์ให้ฝ่าบาท ต้องมอง
นี่เป็นหุ่นของดีเลย
ของดีโพสท่าแจกยิ้มไว้
ผู้ชมที่อยู่ดูนี่เขาต้องรู้ว่าสีพึ่งดีเลย
แน่นอนของแท้
สีพึ่งดีมาจากที่ไหน
มาจากที่ไหนวะ
อาจารย์นครปฐมไอ้ที่เขาปั้นไปที่ตะพันหุ่นขี้ผึ้งเห็นไหมอยู่ยังไงก็ไม่ละลาย
ใครทำ
อาจารย์เฉลิมชัย
เฉลิมชัย
นามสกุล
มาลัยแมน
อะไรหน้าไม่มีเหรอ
นี่ยืนเลยให้เขาเห็นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ว่า
สองเม็ดก่อนเลยเนี่ย
ขอดู
ทดสอบทดสอบ
พอทนความร้อน
โอ้ยจะมาจะมา
ไอ้
โพสท่าโพสท่าจะยิ้มยิ้มไว้
มีสะดุ้งมีสะดุ้งแสดงว่าสีพึ่งตอนนั้นมันดีหรือเปล่าขอดูหน่อย
มันสะเทือนนะ
เออขอดูเนี่ย
อ่ะไม่พอใจ
เพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย
เพิ่มเป็นห้าเม็ดเลย
ไอ้ชิบหายขยันขอดูจริง
เออ
นี่เพิ่มเป็นห้าเม็ดเลย
ยิ้มไว้ยิ้มไว้ โอเค
หันไป
อืม
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่
เป็นไงฝ่าบาทเป็นไง
ไง
แท้ไม่แท้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยหลง อีห่าถ้ากูพูดใส่ไมค์แล้วมึงจะอายอะสิ
มีอะไร
ว่าทำไมอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวกูไม่พูดใส่ไมค์แล้วกันเนาะ
ทำไม
เดี๋ยวมึงรับไม่ได้
ทำไม
ทำไมอ่ะ
กูไม่พูดใส่ไมค์แล้วกัน เดี๋ยวกลัวมันอาย
เออแล้วทำไงดีอ่ะ
อีหลงไปเกลื่อน อีหลงไปเกลื่อน
ไอ้เฮียตะโกนไปซะเลยดีกว่า
ฝ่าบาทถ้าฝ่าบาทไม่เชื่อทดลองได้ไหมเจ้าค่ะ
นะ
เหมาเลยเหมา
เอาเหมาไปเลย
เหมาเหมา
มา ลองเอง
รอบนี้แพ้ทองเหมาจ้า
บ้านมึงทำผู้ขายเหรอ
นี่ นี่อีลาตาย กูบอกเคล็ดลับให้
ทำไม
มึงมามือปิดท้องไว้ ชุดสุดท้ายเขาต้องปาท้องมึงแน่นอน
อ๋อเขาต้องปาท้องใช่ไหม
มึงเอามือปิดท้องไว้
ไอ้ชิบหายระเบิดในปาก
เออ
องเชื่อไหม
ไม่เชื่อมีอะไรก็ดูอีก
ยืนเฉยๆดิ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ขยันให้เจ้าเชื่อจังเลย
สิ่งนี้พิสูจน์ไม่เชื่อขออีกหนึ่งสิ่ง
เป็นไง
เฮ้ย
โตมไหมหุ่นตอนนี้
โตม ทำไงได้
มันต้องเติมพลังอะ
ขอดู
ของกินอะไรเงี้ย
อ่ะมึงจัดให้เขาก่อนเลย
กูไม่หิว
ไปเอาให้
แล้วแล้วเข้า
พระบาทจะทรงเมามากนะพระ
มัน
แป๊บหนึ่งแป๊บ
เจ้าค่ะ
แค้น
หนึ่ง
หัวใจมันแค้นที่มันหลอกข้าพเจ้า
สุขภาพร่างกายตัวเองจะไม่ดีเอาไอ้เอ็กซ์ มึงจริงๆเฮ้เวรกรรมแท้ๆ อ๋ออ๋อโน่นโน่นโน่นเป็นเป็นไปทางนู้นแล้วเป็นไปแล้วเป็นทางนู้น
อืม
โอ้มีคีบด้วย โอ้
เฮียแล้ว
ไม่ว่างอะมือนี้ถือไม้อยู่เดี๋ยวไม้ตัวตั้งหลายตังค์
เออ เออเออ
อืม ป้อนป้อนนางลาตรีเลยเดี๋ยวคืนนี้กูจะออกไปนอนด้วย
ฮะ
คืนนี้กูจะไปนอนด้วย
ด้วย
เออ
เนี่ย
จริงๆ
พง
เออ
ให้มันฉันป้อนเลย
ป้อนเลยมึงป้อนเลย
มันพวกไม่ป้อนเอง
มึงป้อนดีๆใช้เนี่ย
โพธายิ้ม โพธายิ้ม
ป้อนเขาดีๆเขาเป็นนางลิเกที่สวยอีกคนหนึ่งเขาเป็นตัวสำคัญของคณะเรา
ก็รู้ก็เล่นเป็น
ตั้งใจป้อนให้เกียรติเขากาหลงนะเนี่ย
มาสอนอย่างนี้ผมอาย
ป้อนป้อนเขาตั้งแต่เช้ากูจะไม่ดูแลเขาเลย
ป้อนเป็น
เออ
ก็ป้อนเป็น
มึงป้อนให้เขาดิมึงป้อนดีๆที่มันเข้าที่ไหนแล้วนะ
เอ๊ะก็ป้อนเป็นนะคนป้อนเป็นจะมาสอน
องสอนพระองค์สอนไม่บอกไม่ได้บอกไม่
ถ้าไม่มีเขาเนี่ยคนจะนั่งขำมีไหมเนี่ยเขาช่วยเราได้เยอะเลยนะ
ก็รู้อยู่เนี่ย
แต่ว่ามันก็ป้อนเขาหน่อย เออมึงป้อน
เอก กูต้องกลับบ้านน้ำไม่มีอาบ
เอ้ากูลืมไปห้องน้ำหลังครัวเขาล็อกแล้วด้วยอีหลง ทำไมไม่พอใจ
ไม่พอใจแล้วทำไม
ไม่พอใจแดกก็
เดี๋ยวก่อนแม่ไอ้ควายอยู่คนเล่นกันสิกูมีงานต่อ
นมออกแล้ว
โอ้ยเป็นตะบัดตะบัดตะบัด
เฮ้ย
โอ้ยไอ้
อีที่หมายคนหาอะไรเสียวก็ตัวเอง
มีอะไรกินอีกไหม
น้ำลักษณะจะติดคอเนี่ย
กูอิ่มแล้ว
ติดคอ
ไม่ได้ไม่ได้ตำ โพธาไว้
ถ้าติดคอจัดน้ำให้นางหน่อย
เดี๋ยวโป๊เดี๋ยวโป๊ให้เมื่อกี้เขาให้มึงเท่าไหร่
มึงหาดูยากมากนะลิเกที่ขยันอย่างเขาเนี่ย
ไอ้อะไรเฮียเลยลิเกกลับกันหมดแล้วฟรี
อุ้ยอุ้ย
ไม่ต้องให้ตั้งตัว
ไอเอกกูบอกว่าพรุ่งนี้กูมีงาน แล้วกูจะกระโปรงเฮียอะไรใส่เนี่ย
ไอ้กระโปรงไม่เปิดแล้วมึงเอาน้ำล้างกระโปรงเลย
โอ้โหขอโทษทีนี่กระโปรงเขาใหม่เพิ่งตัดด้วยดูดิคิดตั้นลายหินอ่อน
เฮ้ย สิ่งสุดท้ายที่จะเชื่อได้มีอะไรพิสูจน์หรือเปล่า ขอสิ่งสุดท้ายเลย
ขยันพิสูจน์กันจังเลย
ประคองหุ่นไปนู้น ระเบิดให้ดูเลย
โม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 
ว่ามันเป็นมันเป็นขี้ผึ้งอย่างดี
โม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 
กูว่าแล้วเชียว อีหมวยรีบล้างหน้ากลับจริงๆอีเวน
โมโมโมให้ให้ไว
เนี่ย เวลาไม่มีงานมึงรับจ้างตีหัว
อย่าเถียง อย่าช้า
ไอ้ควายกูเดินแล้ว
เออ
ขอดูสิ่งพิสูจน์สิ่งสุดท้ายหน่อยถ้าหากว่าสิ่งนี้เขาทนได้แล้วก็คืนนี้กูจะเอากลับไปนอนบ้านแล้วคนอื่นไม่มีค่าตัวกูจะจ่ายนางคนเดียว
ก่อนที่มึงจะเอากูไปนอนบ้าน มึงหาห้องน้ำให้กูอาบก่อน
สูงอีกไม่ต้องกลัว
นี่เลยไข่ได้ น้องถ้ามันระเบิดตุ้มปุ๊บมึงจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์สาม
อันนี้ให้ฝ่าบาทพิสูจน์เอง
ได้
ผมมาจับก่อน
ไปไป
เขาเล่นเหี้ยอะไรเขากันเนี่ย ยิบหาย
วันนี้เราโชว์พิเศษเลย ปีพาดขอ ดนตรี ประโคมให้มันสมจริงหน่อย
ทำอะไร
หันหน้าไปทางโน้น
ร่วมไว้อาลัย
และโพสท่าสวยๆเอาหน้ายื่นลอยไปเอาว่า
โอเค
ให้กับผู
ท้ายโก่งขึ้น้มา
โอเคโอเค
วายชน
เฮ้ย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 มึงเล่นอะไรกันเฮ้ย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 
อีหลงดวงมึงดี
กูดวงดีจริงๆเลยเอาไอ้เหี้ยตีเลิกเลยตีตีเลิกเลย
แต่เสียใจอีหลงกูมีสำรองอีกหนึ่งดอก
พอแล้ว
มันสักอะไรวะ
แม่งเอ้ย แม่งสักเลยอัคระอะไรเงี้ยเอ้ยยันมหาอุดเนี่ย
หัวไหล่หัวไหล่ซ้ายสักคำว่า
อี
เหนียวมาก
พ่อ ซ้ายนี่สักพ่อ
ข้างขวา
แม่
ตรงกลางอะ
กลาง
ช่วยด้วย
<laughs> แล้วก็กูเชื่อแล้วว่าสิ่งของที่มึงมาให้กูปั้นไว้ มันสมจริง
อีหลงมึงมีของดีแน่นอน
รักก็แน่น แขน ก็หนัก
โพท่าแกยิ้มไว้ ยังมีโบนัสยิ้มไว้แกยิ้ม
เชิญ หลอกกูไปหมดทั้งคณะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ไอ้ที่เหลือเดี๋ยวอยู่เก็บเวทีกูด้วย
หา
รักก็แน่น ว่าแค่อุ้ย
อะไรฝ่าบาท
กระเทียม
ยังจะหลงอีกเหรอ
รักก็แน่น แขนก็หนักใจเอ้ยกระอัก กระอ่วน นี่ขมา เป็นบิดทำผิดกระบวนใจเราเริ่มเลรวนไม่เลี้ยง แล้วหยิบพระแสง จะแทงข้างซ้าย ตาย
เฮ้ยโอ้ยโพท่ายิ้มไว้ ยิ้มไว้สุดยอด
ลูกกู ก็ไขว้ แทงขวา
ยิ้มไว้
กูจึงแทง อีตรงวางขาตายแล้วมึง
เฮ้ยโอ้ย ยังยิ้มได้อยู่แฮ่
ใจกูเริ่ม ผวา สุดเวียง นี่จงฟังบัญญัติ ขอ ตัดเยื่อใย พวกมึง นั้นจงตาย ข้าเตียง
อะไรก็ตัวใครตัวมัน
มึงรอกูเหรอ กล้าหลอกข้าพเจ้าแก้วฟ้า ความรักไม่ใช่เรื่องล้อเล่น อีกาหลงมึงกล้าหลอกกูแล้วก็วันนี้แหละ กู วันนี้แหละ
โอ้ย ยังไม่ไปไม่ไปล่วงตรงนี้
วันนี้กูจะฆ่ามึง ตายเลย จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนหยุดนะ
เอาสิเอาเอาเอา ตามฆ่าให้หมดฆ่าให้หมด
กูไม่รู้เรื่อง กูไม่รู้เรื่องตัวใครตัวมันอีหลงมึงอย่าวิ่งไปทางกูมึงไปทางอื่นอย่าไปทางกู ไปทางอื่น อย่า
เวลาหมดหมดเวลาแล้วเจ้านาย
ขอรับขอบคุณจากพวกเราทีมงานลิเกแพรทองเพื่อขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุนทีมงาน
หมดเวลาหันสาเฮ
ขอบคุณ เอสเอ็น Resort
คืนนี้ลิเกก็แพ้ทองก็ขอลา
ขอบคุณ
ครับ
หากมี
ขอบคุณมากครับ
บ้านพักเกาะล้านลุงชีพ
งานใหม่หามาลิเกเสนา
นะ
ยินดีรับ
ขอบคุณ
ใช้
ใช้
ร้านสามกอหมูกระทะ
เอาหมดเวลาแล้วอย่าเลยละก็ลาก่อนนะจ๊ะขอให้คุณพระ